สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับเจ้าเดอะฮักคันเขียวนะครับคันสีดำเนี่ยพ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอขัดสีอีกนิดนึงนะฮะ ก็พร้อมขายเลยนะครับคันนั้นเก็บหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเดอะฮักเขียวเนี่ยเดี๋ยวผม เอ่อจะมา ชงรถอีกสักนิดนึงนะครับ จะมาล้างอัดฉีดที่เป็นร้านแบบเต็มระบบนะครับ ที่ ทำทีเนี่ยมันประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ คือเขาจะทำแบบค่อนข้างละเอียดหน่อยนะฮะคือร้านล้างอัดฉีดทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ นะครับ ที่นี่เนี่ยก็ทำอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือให้เขาเน้นได้เน้นชอบครับ เพราะว่า ช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับถ้ามีเวลาก็ทำเองครับไอ้พวกนี้นะ มันแปรงสีฟันอันนึงเนาะแฟบน้ำแฟบเนี่ยไปเรื่อยๆครับสบายๆเลยนะครับก็จะอัปเดตนะครับสำหรับคันนี้นะฮะผมจะขายอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว เอ่อรุ่นแรกที่ทำให้คนรู้จัก AVEO นะเป็นรุ่นเปิดตัวนะครับเป็นสีเขียวนะฮะ โอ้ยสูงจังเลยติดไหมเนี่ย นี่ตอนนี้ผมก็จะขับมาร้าน สงบคาแคร์นะครับ นะอยู่ตรงสายห้านะครับติดกับปั๊มเอสโซนะครับ ซึ่งล้างเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเนี่ยผมเพิ่มซักเอาไปจุ่มงี้เลยนะฮะ นะฮะมี AVEO ด้วยนะครับจะขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะฮะ อ่าโอเคนะครับผมก็สั้นๆครับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับ